วันนี้เราทำการ train ก้นให้มนุษย์เมียนะครับ ยืดรอเรา นั่นแน่ พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อม
หน้าไม่ใจพอบอกออกกำลังกายเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอโลห้านะครับ private gym ของผมเองนะครับ อยู่เกษตรนวมินทร์ ต่อหม้อที่ หกสิบ วันนี้ถือว่า success มากนะครับ ที่ลาก พิมพ์มายิมได้ <laughs> อ๋ออธิบายหน่อยว่าที่กินอยู่คืออะไรครับ
อันนี้คืออโลฮานะคะ ที่เราสองคนขายกันอยู่นะคะ มันคือวิตามินเม็ดฟู
คือบอกก่อนว่าอันนี้มันไม่ใช่แบบพวกคอลลาเจนหรือว่ายาลดความอ้วนหรือกินแล้วผอมเลยอะไรอย่างนี้นะครับ มันคือวิตามินที่คุณซื้อทานเป็นเม็ดนั่นแหละ แต่ที่เราสองคนสั่งผลิตที่ประเทศเยอรมนีนะครับ เอาเลยตัวเนี่ยมารวมกันเป็นเม็ดเม็ดเดียวนะครับ เป็นเม็ดฟู่ แล้วก็บอกเลยว่าพอเวลา เป็นเม็ดฟู่เนี่ยพอละลายน้ำเนี่ยมันสดชื่น แล้วก็มันดูดซึมได้ทันทีเลย
แล้วก็เหมาะกับคนที่ออกกำลังกายมากนะคะเพราะแมก
ครับ หรือคุณจะทำงานหนักก็ได้เนาะ
แมกนีเซียมมันจะช่วยทำอะไรคะ
แมกนีเซียมมันช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะครับ มันเป็นวิตามินที่หลายๆคนละเลยนะ ใครที่เป็นไมเกรนนอนไม่หลับเนี่ยทานนะครับดี โอเค เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ท่าแรกของการเล่นก้นนะครับ เอ่อ อันเนี้ย combo กันมันเรียกว่าภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมไม่ get แหละ อธิบายง่ายนะครับ มันคือการเหมือน squat นั่นแหละ แต่ squat ปกติถ้าคุณลงตรงๆอย่างเงี้ย มันจะไปหน้าขาเยอะ การ squat เหมือนซูโม่แล้วเล่นนี้ไปด้วยอ่ะ คุณต้องกางเข่าออกงี้ แล้วทิ้งก้นไปข้างหลังงี้ อ่ะย่อมาให้ต่ำให้สุดเลยนะครับแล้วขึ้นมาดึงแล้วขมิบก้น เน้นนะครับว่าตอนขึ้นมาต้องขมิบก้น เริ่มจากน้ำหนักเบาก่อนนะครับ สิบสองทีถึง สิบห้าที ไป แล้วผมย้ำเลยว่าตอนเล่นคุณผู้ชมต้องต้านนะครับ อย่าลงอย่างนี้ เพราะว่าก้นจะทำงานน้อยมาก แต่ถ้าเกิดต้านเนี่ย น้ำหนักมันจะถ่ายไปที่ก้นเต็มๆนะครับ ไป แล้วเข่าพยายามกางไว้ ดี นี่นะครับตากล้องเข้ามาเลยขออนุญาตนะ ดูนะเนี่ยเห็นปะตรงนี้มันจะเป็นลูกเลย ถ้าเกิดว่าเราโน้มจริงๆจังๆแล้วกางเข่านะครับ ขึ้น โอเค นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับ ลองเล่นกันดู สามถึงสี่ เซตนะ เอาน้ำหนักที่เราเล่นได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับ ก่อนเล่นก็ warm แล้ว stretching ให้ดีๆก่อน bodyweight squat หรือว่ายืดอะไรเงี้ยให้ดีก่อนแล้วก็เข้าเซตได้เลยนะครับ หนุ่มๆก็ทำได้ สาวๆก็ดีนะครับ ลองดู ท่าที่สองนะครับ เป็น barbell stiff leg deadlift ก็คือ อ่าจริงๆ stiff leg กับ deadlift เนี่ยมันต่างกันนะครับ deadlift ได้ทั้งตัวแต่ stiff leg อ่ะเราจะเน้นไปที่ก้นกับ hamstring เป็นหลักนะครับคุณจะเล่นใช้ดัมเบลหรือบาร์เบลก็ได้ใครที่เพิ่งเริ่มแนะนำว่า อ่าผมว่าให้ใช้บาร์มันน่าจะง่ายกว่าหรือดัมเบลก็ได้แล้วแต่แต่สำหรับ พิมพ์นะผมจะให้เล่นใช้บาร์โดยหงายมือแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลาคว่ำบางทีเราจะออกแรงเยอะแต่พอหงายอ่ะ แล้วเรากำแบบหลวมๆแบบเนี้ยมันจะช่วยให้เป็นแค่ตะขอเกี่ยวเฉยโดยที่มันไม่ออกแรงกำเลยนะครับเวลาเล่นก็คือค่อยๆโน้มลงไป ให้รู้สึกตึง hamstring นะ hamstring คือตรงนี้ขาด้านหลังนะครับกับก้นแล้วตอนขึ้นมาก็ขมิบก้น แต่ละคน มุมการลงไม่เหมือนกันนะครับเอาง่ายๆเลยคุณหามุมที่แบบว่าคุณลงรู้สึกว่ามันตึง hamstring อ่ะแค่นั้นเองแล้วตอนเล่นพยายามเงยหน้ามองไว้อย่าก้มนะครับไป ขมิบก้นแล้วเข่าอย่าเข้ามาอย่างนี้นะกางไว้ตลอด มุมจะประมาณนี้ขึ้นมาแล้วขมิบเออดูนะครับ ดี อย่างพิมพ์เขาตัวอ่อนเขาจะมุมประมาณนี้ น้ำหนักนี้นะเขาจะทำประมาณสิบสองทีแต่เขาถ้าเป็นผมนะ ของผมอะ ดูมุมเขานะ ของผมจะเนี่ยแค่นี้ผมก็ตึงแล้ว แต่ของพิมพ์เขาขาตึงได้อย่างนี้เลยเพราะว่าตัวเขาอ่อนบางคนตัวอ่อนมากก็ขาตรงเลยก็ได้นะครับแต่แต่เน้นนะตูดต้องไปข้างหลังนะจะไม่มีการตัวตรงแล้วก้มอย่างนี้นะตูดไปข้างหลัง ของผมงอแล้วคือเป็นแบบนี้เออลองดูนะครับสามถึงสี่เซตเหมือนกันใช้ดัมเบลก็ได้ใช้บาร์เบลก็ได้ ลองดูนะครับจำไว้ถ้าเล่นแล้วไม่โดนก้มยังไงก็ได้ ตัวเปล่าให้รู้สึกว่ามันตึง hamstring แค่นี้เอง นะครับแล้วขึ้นมาขมิบก้นแอน ต่อไปเป็น leg press นะครับแต่เป็น leg press ที่จะเล่นเน้นให้โดน hamstring กับก้นมากที่สุดโดยที่ quad หรือต้นขาด้านหน้าเนี่ยทำงานน้อยที่สุดนะเพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาไม่ต้องการหน้าขาที่เป็นอย่างนี้นะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวหรอกต่อให้เล่นไปก็ไม่เท่านี้นะครับวิธีเล่นคือ การวางขานะครับ ที่เป็นมุม วาย อย่างนี้ ที่เป็นมุม วาย ไปอย่างนี้นะครับส่วน ความใกล้ความไกลเนี่ยตอนที่คุณเล่นเริ่มจากเครื่องเปล่าก่อนนะครับก็ลองถีบดูว่าเฮ้ยมุมมันโอเคกับเราเปล่าถ้าไม่โอเคก็วางแล้วก็ปรับขาเอาเองนะครับส่วนตอนเล่นนะครับ ตอนลงกางเข่าออกให้เยอะที่สุดเลยลงจนสุดเลยแล้วก็ ออกแรงที่ตรงส้นกับกลางเท้านะครับอย่าเขย่งอย่างนี้แล้วยันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวนางจะกางเข่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วลงไปลงไปลงไปแล้วถีบขึ้นมานี่ขึ้นแค่นี้พอ ต้าน ขึ้นแค่ครึ่งเดียวตอนลงต้าน ขึ้นแค่ครึ่งเดียวต้าน ดี ถ้าคุณผู้ชมไปลองทำตามนะครับท่านี้ คุณจะรู้สึกที่ hamstring กับก้นมากๆนะครับย้ำนะครับว่าอย่าเล่นหนักเครื่องเปล่าหรือแผ่นเดียวพอนะสำหรับ ผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะก็แค่แผ่นเดียวสองแผ่นเต็มที่ผมเล่นแค่สองแผ่นเองนะท่านี้ ลองดูนะครับถ้าเกิดว่าถีบรู้สึกไปหน้าขาให้ลดน้ำหนักลง สิบสองถึงสิบห้า ครั้งเหมือนเดิมดีลงลึก อ่า ต้านรู้สึกที่ด้านหลังใช่ไหม เออ สามถึงสี่เซตเหมือนกันนะครับลองไปเล่นกันดู แต่ย้ำนะว่าเครื่องนี้ต้องเป็นเครื่องที่เป็นแบบ leg press แบบเอียงลงมาอย่างนี้นะแบบนั่งแล้วถีบอย่างเงี้ยไม่ค่อยโดนนะครับเวลาเล่น leg press นะครับข้อสำคัญเลยนะก้น อย่าให้มันลอยขึ้นมานะครับไม่งั้นสันหลังคุณจะทำงานหนักมากนะให้มันติดแบบเนี้ย ใช่เวลาถีบอย่าให้ก้นกบมันก็ลอยขึ้นมานะอันนี้คือถูกต้อง เออสองลงลึกดี สามต้าน สี่ต้านหน่อยต้านหน่อยต้านหน่อยสวยห้า สิบสองที่เขาที่สวยต้าน หนึ่งทีเดียว โอเคเก็บเลย แล้วใครที่มี buddy เวลาเล่นนะครับคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศไหนก็ตามนะครับคนที่เป็นคนคุมการเล่นอ่ะคือทุกคนแหละเวลาเล่นอ่ะพอเวลาหนักหรือหมดแรงอ่ะทุกคนจะเริ่มปั๊มแล้วพยายามพากเขาบอกว่าให้เขาแบบเฮ้ย control หน่อยอะไรเงี้ยต่อให้เขาจะเริ่มหมดแรงหรือก็ตามอ่ะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นสุดถ้าหมดแรงนะขึ้นครึ่งเดียวแล้วต้านลงไปส่วนคนที่ อยู่เนี่ยก็พยายามเริ่ม save ได้แล้วอย่าพยายาม save มันตั้งแต่แรกนะครับมันจะ ทำให้การถ่ายน้ำหนักไปที่กล้ามเนื้อมันมันต่ำลงนะครับแล้วก็การที่ผมให้เล่นต้านแบบเนี้ย มันจะทำให้การถ่ายน้ำหนัก ตรงเนี้ยเข้าไปที่กล้ามเนื้อได้สูงมากนะครับย้ำต้านตอนขึ้นถีบตอนลงต้านนะครับเพราะว่าตอนลงมันก็ได้เหมือนกัน นะฮะท่าต่อไปนะครับเป็น hip thrust ก็คือท่าที่ฮอตฮิตของสาวๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองบอกเทคนิคให้แล้วก็วันนี้เนี่ยคือ ภรรยาผมเนี่ยเขาเพิ่งเล่นที่ยิมนี้ครั้งแรกนะคือบอกค่อนข้างสูง มุมมันอาจจะแบบว่าแต่ผมว่าได้แหละเดี๋ยวลองดูนะครับก็อันดับแรกใครที่เพิ่งเริ่มเล่นท่านี้นะ ใช้บาร์เปล่าก่อนใช้สมิธก็ได้แล้วเวลาเล่นนะครับต้องมีตัวรองขาตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ งอตัวได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็บอกนะครับแล้วก็ที่รองตรงนี้จะได้ไม่เจ็บนะครับเวลาเล่นก็คืองอนิดเดียวแล้วตอนขึ้นมาเนี่ย ใช้ส้นกับกลางเท้าเหมือนเดิมนะครับยันขึ้นมาแล้วขมิบก้นค้างไว้แล้วตอนลงต้านนะครับเดี๋ยวดู นี่นะครับวางเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เอาขึ้นมา โดยใช้มือจับกว้าง อืมกดลงไปนะครับย่อแล้วขึ้นมาค้างนี่หนึ่งสองขมิบก้นนะครับตอนลงต้านอย่าลงลึกมากไปขมิบหนึ่งสองประมาณนี้นะครับ คางกดไว้ คางกดไว้อย่างเงี้ยแล้วขึ้นมาแล้วแอนนะครับเออ ดีต้าน ท่านี้จะโดนก้นอย่างเดียวเต็มๆเลยนะครับหนึ่ง สองสุดท้ายบิดเข้าไปเลยเยี่ยมมากค่ะ สุดยอด ท่าสุดท้ายนะครับอ่ะผมใช้คำว่าลองสุดท้ายแล้วกัน มันคือ kickback นะครับ kickback เนี่ยสาวๆหลายคนเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยสมมติที่เป็นเสานะ พวกนางจะเตะไปข้างหลังนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเทคนิคของผมอะลองกระดกปลายเท้านะครับแล้วเตะออกไปมุมแบบทะแยงอย่างเงี้ย โดยที่ตัวอย่าเอียงเข้าหาเสานะมันจะโคตรโดนเลยจะโดนก้นทั้งก้อนเลยเตะทะแยงออกไปเงี้ยหนึ่งสองแล้วค่อยลงแล้วก็น้ำหนักใช้ น้ำหนักเบามากเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะขึ้นไปแล้วค้างเพื่อให้มันสควีซเข้าไปที่กล้ามเนื้อก้นนะครับนี่อุปกรณ์ก็คือเจ้าตัวเนี้ยที่พันข้อเท้านะครับคือสาวๆรู้จักแหละแต่หนุ่มๆลองไปเล่นกันดูก็ได้นะครับก้นโดนมาก เหยียบเข้ามาหน่อย เหยียบเหยียบขาเข้ามาหน่อย โอเค มือจับเสาไว้นะครับ ดูนะตัวตรงนะกระดกปลายเท้าเข้าหาหน้าแข้งเออไปแล้วเตะออกเป็นมุมทะแยง ใช่เหวี่ยงเข้าไปได้เลย ไป ใช่เก็บตัวไว้แล้วตัวมันจะนิ่ง ใช่ตรงเนี้ย อืมโดนไหมเออ นี่นะครับสมมติตรงนี้ใช่ป่ะเตะทะแยงออกไปอย่างเงี้ยอืม ดีไป อืม นั่นแหละขาตึงหน่อย โอเค แต่ด้วยความที่นางโดนไปหลายท่านะครับเลยเมื่อย สักสิบที่ ขาขาที่ยืนยันอะตรง
มันเมื่อยเข่า
ก็นิดนิดนึง เออ โอเคนะครับแล้วพอครบก็สลับข้างได้เลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยคือแต่วันนี้ทีมเขาไม่เล่นเพราะเขาหมดแรงแล้วไอ้เครื่อง Hip Abduction เนี่ย หลายๆคน คือเครื่องนี้ต่อให้คุณเล่นไม่เป็นอ่ะยังไงมันก็โดนก้นแต่เวลาจะให้โดนก้นก็คืออ้านะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ ดูนะง่ายๆเลย ใส่น้ำหนักที่เราแบบพอดีพอดีนะแล้วเวลาเล่นอ่ะ ก็อย่าปั๊มแบบนี้พยายาม ออกแรงที่ตรงเนี้ย ใช้ก้นอย่าใช้แบบส้นเท้ายันออกไปอย่างเงี้ยใช้ตรงนี้เนี่ยหนึ่งสองแล้วต้าน เนี่ยหนึ่งสองเข้าใจว่าออกแรงตรงนี้อย่าใช้อย่าใช้ไอ้ตรงเนี้ยถีบออกไปใช้ตรงเนี้ยอ้า นะครับเนี่ย อันเนี้ยจะโดนก็ต่อเมื่อเราเล่นจำนวนเยอะแล้วมันจะเข้าไปที่ก้นเลยพอรู้สึกทำแล้วรู้สึกมันร้อนอย่างเงี้ยก็เพิ่มไปอีกประมาณสักห้าทีสิบทีนะครับแล้วก็พักเซตประมาณนาทีนึงแล้วก็เล่นต่อได้เลยเครื่องนี้ผมบอกให้ขี้หมูขี้หมาเล่นไม่เป็นยังไงก็โดนนะครับนี่ หรือ คืออันเนี้ยมันจะโดนก้นโซนข้างบนอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเห็นสาวๆคนไหนที่เขาโน้มไปอย่างเงี้ยเราอ้าแบบเนี้ยมันจะได้แบบ เขี้ยวด้านล่างตรงนี้นะครับจุดตัดระหว่าง hamstring กับก้นนะครับก็ลองดู สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผม train ออนไลน์หรือ train ส่วนบุคคลนะครับที่ยิม private แห่งนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท Studio Aloha นะครับส่วนผลิตภัณฑ์วิตามินเม็ดฟู่หรือเนยถั่ว almond butter นะครับก็สามารถสั่งมาได้ที่ ไลน์ แอท aloha bkk นะครับหรือว่าเข้าไปที่ Shopee ก็ได้ aloha บี เค เค เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ